ไอ้ชา
สวัสดีครับโป
หวัดดีครับพี่แจ็คพี่เล็กหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ตรงนู้นเลยจะได้เห็น
ทำอะไรดีครับวันนี้
พอดีผมได้สปอนเซอร์มาแล้วนะฮะก็คือแบรนด์ PRGR นี่แหละ
ครับ
<coughs> อันนี้ PRGR เขาส่งไม้มาให้ผมใช้เป็นตัว
อืม
RX
ครับครับ
X ตัวใหม่เลยนะฮะ ได้มา2อัน เดี๋ยวที่เหลือเขารอออเดอร์จากญี่ปุ่นก่อน
ครับ
ก็คือเป็นตัว RSX นะฮะทั้ง Driver แล้วก็ Fairway เลย
ครับผม
พอดี จะมาเปลี่ยนก้านหน่อยเพราะว่าเขาให้ตัวที่เข้ามาแล้วมันเป็นก้าน OEM
อ๋อโอเคก็อาจจะเบาแล้วก็อ่อนไป
แล้วแม่งเบาชิบ เป่งเลยนะฮะ
ครับ
ก็เลยจะมาเปลี่ยนโดยที่ว่าก้านที่มีผมมีคุโรเกะมา
ครับเป็นสองอันนี้
ใช่คุโรเกะมา ก็อาจจะรบกวนพี่แจ็คยัดเข้าไปให้หน่อย
อ๋อใส่
<laughs> ใส่ให้หน่อยเพราะว่า
<laughs> ครับ
เจ้าตัว PRGR น่ะมันมีข้อหนึ่งที่ต่างจากชาวบ้านคือ sleeve เขาจะไม่เหมือนพวก ไขด้วยก็ได้นะมันเป็น universal นะ
ครับครับ
sleeve มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา sleeve มันจะค่อนข้าง เป็นของมันนี่ระดับตำนานเขาจะมีอาวุธอยู่ข้างหลัง
ใช่ใช่จะเป็น ใช่ครับต้องพร้อมครับต้องเตรียมพร้อม
<laughs> sleeve เขาจะไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึงใช
อ่ืม
sleeve ไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึง
ปกติเขาจะมีแค่รูเดียว
ใช่นี่เขามา4 รูเลย
อันนี้มันสี่รูเลย
ถูกต้อง
ครับก็ปรับหลอบลายได้ปกติ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เอาไปทีละ0.75นะครับ
ใช่ครับคือ
ถึง
เรื่องทั้งเรื่องที่มาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นก้านธรรมดาไงแต่นี้เรามีก้านซิ่งไง เราก็เลยกะจะแต่งนะหน่อย
อ่ามัน ต้องแต่งครับ
ใช่ส่วนกริปก็เดี๋ยวรบกวนด้วยนะฮะ
ครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ใช้กิฟ
เพราะ
standard แต่ว่าพันเพิ่มใช่ไหมครับ
พันเพิ่มครับ 34
โอเค 34 43ได้ไหม
44ก็ได้นะเอาจริง
<laughs> เอา43 43 34
34ก็ได้43ก็ได้ได้หมด
แล้วทีนี้สเปคอะครับความยาวอะไรก็ standard หรือว่า
standard เลยผมไม่ซีเรียสเพราะว่าไอ้ก้านที่ผมมีอ่ะผมตัดมานิดนึงแล้ว
อืมอืมอืม
ก็คือเสียบสดได้เลยครับผม
ได้ได้
เสียบสดได้เลยแล้วก็
ครับผม
ดูไอ้นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้แต่หล่อนะสวยจัด
ของเท่ของเท่ต้องรีบมาก่อนเพราะว่า
ของเทนะ อันนี้ตัวใหม่เลยปะ
ไม่เลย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 พูดได้พูดได้พูดได้ขนาดโปรที่เขา support ยังไม่ได้เลยกูได้ก่อน <laughs> ใช่ครับผม
อ๋อได้ก่อนใช่ไหม ต้องจัดต้องจัดโอเค
ยังไงผมรบกวนพี่แจ็คด้วยนะฮะ
งั้นเดี๋ยวไปทำ เดี๋ยวเช็คสเปคเดิมมาให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อือฮึ
ทำแล้วออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเซตเป็นยังไง
ได้ครับได้ ได้ครับ
ครับผม ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวขอไปทำสัก2
เดี๋ยวเราไป
ปี
2 ปีท่านผู้ชม2 ปี
ฮัลโหล
งั้นเดี๋ยว
2 เดือนไหม
เรารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่แจ็คกับพี่คนเขาจะประกอบรวมให้ส่วนพี่เล็กกับพี่ติ๊กก็ไม่ยอมออกกล้องเขางอนไม่รู้งอนอะไร
ครับ
ไปรอแป๊บหนึ่งครับ
<laughs> โอเคครับผม บ๊ายบาย หลังจากที่เราทำการถอดก้านใช่ไหมครับ ตอนนี้เราใส่ก้านใหม่เข้าไปละ เป็น Tensei 60 TX สเปคก็น่าจะไม่แข็งเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ
สเปคไม่รู้แต่อันดับแรกขอขอบคุณ CNX นะครับที่อนุเคราะห์ก้านให้1อัน
นั่นไงตอนนี้เราจะมาทำการวัดสเปคหลังทำ
ครับ
น้ำหนักรวมอยู่ที่ 320 กรัม
อ่าฮะ
swing weight เอา D2 พอ
โอ้โอเคโอเคผมก็ตี D2 อยู่ผมก็ตี
ครับ D2
D2 อยู่ ความยาวก้าน
44 ครับ
44โอเคเฮ้ยผมสบายผมตีได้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 
ไม่หรอกคือเราต้องการสั้น
เราเน้นคุมเราเน้นคุมเน้นคุมเน้นคุมใส่ให้เต็ม
ใช่ไหม เน้นคุม speed เราสูงอยู่แล้ว
ถูกต้อง
130
หา
โอเค swing weight ได้แล้ว แล้วก็ total weight ได้แล้ว แล้วก็ทีนี้เราจะไปวัด ค่าความแข็ง
อันนี้คืออยู่ในโซนวัด CPM ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
เอาละว่า CPM จะเท่าไหร่ ติงนิ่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 ง เท่าไหร่
281ครับ
281 BM ปกติมันต้อง3กว่าใช่ไหม
281ก็ถือว่าแข็งนะครับ
ครับผม
ก็นั่นแหละก็เฟกของมันเป็น TX
ครับผม
ครับ
ครับผม
281โอ้ยสบายเนี่ยตีสบายเลย
โอเคพี่แจ็คทำออกมาให้ผมเป็นไงบ้าง
ก็ถามว่าก็ต้องมาลองต้องมาลอง
สเปคแปลกไหม สเปคแปลกดีไหม
ก็แปลกดีครับก็จริงๆถ้า speed ถึงก็โอเคครับ ถ้า speed ถึง
ครับผม ก็สำหรับพรรคพวกนะฮะที่อยากจะมาทำไม้ที่ CNX เดี๋ยวผมขึ้น QR code ไว้ให้เนาะแล้วก็มาคุยกับทาง CNX เขาเองนะครับว่ายังไงยังไงนะฮะ
ครับ ครับผม
ถ้าบอกว่ามาจากผมก็ได้แค่บอกว่าสวัสดีนั่นแหละ
ใช่ครับคิดเหมือนเดิม
<laughs> เราเล่น ไม่คิดเหมือน ขอบคุณพี่
ครับผมสวัสดีครับ
แจ็คมากนะครับแล้วก็ขอบคุณ CNX ด้วยนะฮะเขาวันนี้เขาให้สปอนเซอร์เราด้วยแหละขอบคุณทาง
ได้
CNX ไปด้วยนะครับ ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเรามาทำให้ครบเพราะว่าช่วงนี้กำลังเปลี่ยนถุงเปลี่ยนทุกอย่าง
ครับ
ยกเว้นคนตี
อ๋อยกเว้นเป็นคนตีด้วยเออโอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับรอบหน้ารอบนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม